จับตาธรรมนัสพลิกเกมส่งน้องชายนั่งรัฐมนตรี เปิดโปรไฟล์นักเรียนนอกออสเตรเลีย รวย สามสิบ ล้าน เคยติดตามครม.บิ๊กตู่แต่โดนรุมหยีหลุดโผจากกรณีความแตกร้าวของร้อยเอกธรรมนัสกับพลเอกประวิตรค่ะ ซึ่งก็ต้องมีการผ่าครึ่งพรรคพลังประชารัฐ มีการแบ่งขั้วสสท้า ต้องวัดใจนายกอุ๊งอิ๊งต้องเลือก ท่ามกลางกระแสการลือสะพัดธรรมนัสจะส่งน้องชายสุดรักมานั่งรัฐมนตรีแทนตัวเอง ทั้งนี้ทีมข่าว The Truth ก็มีการตรวจสอบความเป็นมาของอัคราพรหมเผ่า หากจะขึ้นสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีก็พบความน่าสนใจไม่น้อย ทั้งนี้ค่ะยังมีการตั้งข้อสังเกตว่างานนี้อาจจะมีการเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าก็อาจจะเป็นได้ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรคเพื่อไทยเคยมีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่านายกอบจ.จำนวน เก้า คน โดยหนึ่งในนั้นก็คือนายอัคราพรหมเผ่าว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.พะเยา ซึ่งก็เป็นน้องชายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในรัฐบาลของเศรษฐา ต่อมาวันที่ สี่ สิงหาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากการปิดหีบเลือกตั้งนายกอบจ.พะเยาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา โดยมีการนับคะแนนปรากฏว่าเบอร์หนึ่ง นายชัยประพันธ์สิงห์ชัย ได้ไป สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน ขณะที่เบอร์สอง นายธวัชสุทธวงศ์จากพรรคเพื่อไทย ได้ไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบเก้า คะแนน เป็นผู้ชนะ นี่เองที่ทำให้เกิดข้อสงสัยกันว่าทำไมไม่ใช่นายอัคราที่พรรคเพื่อไทยเพิ่งเปิดตัวไปหรือมีการเปลี่ยนแผนให้รับตำแหน่งอื่นที่ใหญ่กว่าหรือไม่ ซึ่งจะว่าไปแล้วสำหรับนายอัคราก็เคยปรากฏชื่อในการชิงโหวตโควต้ารัฐมนตรีมาแล้ว ทั้งก็ยังมีการเข้ามามีตำแหน่งอื่นในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย โดยในวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจมีการรายงานโผรัฐมนตรีประยุทธ์ สองทับหนึ่ง มีแรงกระเพื่อมโดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี เพราะโผแรกมีชื่อของนายพุทธิพงษ์ปุณกัน แต่ก็ยังไม่นิ่ง ต่อมานายอัคราอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจ.มีการเบียดแซงโค้งสุดท้าย และร้อยเอกธรรมนัสก็มีการออกมาปกป้องน้องชาย โดยการโพสต์ Facebook ระบุว่านายอัครามีความเหมาะสมเพราะจบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนพะเยาวิทยาคม ปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นนักเรียนนอกจากประเทศออสเตรเลียสาขาบริหารธุรกิจ ปริญญาโท ด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ด้านการทำงานนายอัคราเป็นประธานบริหารบริษัทในเครือ บริษัทธรรมนัสกรุ๊ป มีธุรกิจหลายด้าน เป็นผู้วางรากฐานด้าน ไอ ซี ที ของบริษัท และบริหารจัดการจนบริษัทประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว รวมทั้งผู้กองธรรมนัสยังเคยมีการออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยว่าได้โควต้ามาสองเก้าอี้ และก็จะมีการดันคนนามสกุลเดียวกันไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรี แต่ปัญหาคือเมื่อมีชื่อนายอัคราติดโผรัฐมนตรี แค่ยกแรกก็ยีแล้ว เพราะถูกตั้งคำถามคุณสมบัติของคนในพรรคพลังประชารัฐที่เหมาะสมก็มีเยอะแยะ ทำไมต้องถึงขั้นเอารองนายกอบจ.มานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีดีอี ซึ่งสุดท้ายแล้วนายอัคราก็หลุดโผไป โดยคนที่ขึ้นมารับตำแหน่งนี้ก็คือนายพุทธิพงษ์นั่นเอง ต่อมาค่ะทีมข่าว The Truth ก็ยังพบกับความน่าสนใจอีกว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายอัครามีการเปิดเผยที่จังหวัดพะเยาว่า เรื่องโผครม.ที่ออกมาไม่มีชื่อของตน ต้องขอเรียนว่าก่อนหน้านี้ที่มีชื่อของตนเข้าไปอยู่ในโผครม.ประยุทธ์สองนั้น ตนอยู่ต่างประเทศและเดินทางกลับมาเป็นหัวหน้าทีมยุทธศาสตร์การเมืองของร้อยเอกธรรมนัสในการลงเลือกตั้งสสพะเยาที่ผ่านมานายอัครากล่าวต่อว่าเมื่อถูกนำชื่อไปใส่ในโผครม.ตนก็ยังเป็นกังวลว่าจะมีเวลาได้มาขับเคลื่อนพะเยาโมเดลอย่างเต็มที่หรือไม่ และได้มีการปรึกษาหารือกับพี่ชายตลอดมา เพราะมีการวางแผนการทำงานเอาไว้หลายส่วน สุดท้ายโผครม.ออกมาในลักษณะดังกล่าว ตนรู้สึกสบายใจที่จะได้กลับมามุ่งมั่นการเมืองท้องถิ่นต่อไป ต่อมาวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น มีการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าครม.อนุมัติตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอ แต่งตั้งกรรมการอื่นในคณะกรรมการองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรจำนวน เจ็ด คน โดยหนึ่งในนั้นค่ะก็พบชื่อของนายอัคราพรหมเผ่าเป็นกรรมการ เป็นผู้แทนสถาบันเกษตรกร อย่างไรก็ตามทีมข่าว The Truth ค่ะก็ยังมีการตรวจสอบพบกับความเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้มีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่านายกอบจ.เพิ่มเติม โดยชื่อของนายอัคราพรหมเผ่านายกอบจ.พะเยาได้มีการแจ้งรายงานบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินการเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่ามีสถานะโสด มีทรัพย์สินทั้งสิ้น ยี่สิบแปดล้านสองหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเก้า บาท แบ่งเป็นที่ดิน สิบแปดจุดสอง แสนล้าน ยานพาหนะ ห้าจุดห้า ล้านบาท ทรัพย์สินอื่นอีก สี่จุดหนึ่ง ล้านบาท และมีเงินฝาก หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าบาท เงินลงทุน สามหมื่นหนึ่งพันเเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท หนี้สิน สองจุดเก้า ล้านบาท โดยก็เป็นหนี้ค่ะกับบริษัท Mercedes-Benz Leasing ประเทศไทยจำกัด